พี่ต่อผู้ดูแลน้องทีนกะเพราอ้วนตรึมล่าสุดได้ออกมาเปิดเลขฝาโลงของน้องให้ดูแบบเต็มๆ งานนี้คอหวยงวดหนึ่งมีนาหกหกรีบส่องเลย มีลุ้นการันตีเลขดังแน่นอน สืบเนื่องจากกรณีข่าวสุดเศร้ากับการเสียชีวิตของน้องทีนกระเพราอ้วนตรึม หนุ่มนักสู้ชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ที่ผ่านมา และได้มีการนำร่างน้องทีน ไปตั้งทำพิธีทางศาสนาที่วัดนินสุขาราม โดยมีกำหนดการพอสังเขป เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประชุมเพลิงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดนินสุขาราม ซอยศักดิ์สิทธิ์อัลลอย ถนนกาญจนาภิเษก ลุ้นกันเอาเอง มีวงกลมสองอันที่ฝาโลง เลขฝาโลงน้องทีน แปดสองหนึ่ง เราชาวเน็ตขอร่วมไว้อาลัยให้แก่น้องทีนด้วยค่ะ